หนึ่งสองสาม
ครับ ได้ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมจะส่งผักใบเขียวที่ดูแลอย่างดีไปให้นะครับผม
ไหนดูซิ รูปนี้พี่อาร์มตลกอ่ะ
น่ารักน่ารักเรื่องนี้น่ารัก
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
พี่อาร์มฉันว่ามันแปลกๆนะเราไปช่วยเขากันดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมี่ แล้วเราช่วยยังไงเรา
ฉันคิดออกละ
ผิวดีจังเลยนะจ๊ะน้องสาว ที่กรุงเทพเนี่ย เขาอาบน้ำด้วยอะไรเหรอจ๊ะ น้ำนมหรือเปล่านะ หืม โถ่ย ใครมาขัดจังหวะวะ หืม เฮ้ย อืม ใครวะ
สวัสดีจ้าพวกฉันสองคนเนี้ยมาจากฝั่งทางนู้นนะจ๊ะ
สวัสดีจ้า วันนี้ผัวฉันเชือดไก่ไปสิบสิบตัวเลยจ้ะก็เลยเอาไก่ทอดมาฝาก
ใจจ๋าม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 า
เฮ้ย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  เฮ้ยเข้าบ้านคนอื่นอะไม่คิดจะขอเลยเหรอวะ
โอ้โหจานอยู่นี่นี่เองฉันเอาไก่ใส่ให้นะจ๊ะ
เออ
เอาไก่ใส่ไปให้หมดจานเลยนะพี่อาร์ม
เออเออได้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 
นี่รู้จักกันด้วยเหรอวะเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างเงี้ยจะแจ้งความจับให้หมดเลย ออกไป
แจ้งความเหรอ แจ้งเลยสิ
ผีพวกเจ้าหล่อเล่นโอ้ยไม่ไม่ได้แจ้งหรอก
ใช่จ้ะล้อเล่นนะล้อเล่นก็พวกเราเป็นเพื่อนบ้านกันนี่ไม่รู้จักกันก็ทำความรู้จักกันไว้สิ
ใช่ใช่ใช่จ้ะนี่รักกันไปเถิดเราเกิดร่วมแดนไทยมาพี่มามากินไก่กันก่อน
เออ น้ำน้ำอยู่ตรงไหนเหรอจ๊ะคือว่า ยืนคุยกันนานๆน่ะมันคอแห้งอ่ะเดี๋ยวฉันไปหยิบมาให้เอง
ฮะสรุปนี่มันบ้านใครวะเนี่ย
เออ เอาหน้าฉันไปหยิบมาให้ก็ได้ นายดูน่าจะเมื่อยนะให้ผัวฉันนวดให้ไหมผัวฉันนวดเก่ง
นวด นวดนวดเหรออ๋อจะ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 นวดให้มามาพี่มา
นู่นนู่นนะว่า
อ๋อ จ้าจ้า
เอาเอาพี่พี่พี่อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวฉัน
ก่อนนะ คิดจะทำอะไรกับใครก็ได้เหรอ เชิญหลับให้สบายไอ้ชู เกือบแล้วกู
เป็นไงบ้างจ๊ะพี่สบายไหมจ๊ะ
อืม
ว้าย ไข่เนี่ย
โอ้ยเอ้ยเออ นี่เมียฉันเองละจ้ะ เล่นมายากลมาตัวเองละจ้ะแต่มันเล่นไม่เป็นอ่ะ พอจ้ะเดี๋ยวพี่แก้ให้นะจ๊ะ
เฮ้ย มู่ดูสิเมียพี่นี่สวยเลยนะสวยเหมือนสาวกรุงเทพเลยจ้ะพี่
ใช่ไหมล่ะจ๊ะเมียพี่เนี่ยสวยเหมือนสาวกรุงเทพเลยล่ะจ๊ะ เป็นดาราได้เลยนะเนี่ย
อ๊บไหนๆก็ไหนๆละพี่เรามากินไก่กันดีกว่ามาคนสวยกินไก่กันมามาเร็วมาเร็วมามาโอ้ย เร็ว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 
เออ นายอ่ะกินน้ำก่อนสิ เดี๋ยวกินไก่จะได้ไม่ต้องติดคอ
ขอบใจจ้ะ
อ๋อชื่นใจไหมจ๊ะพี่
เออกินไก่จ้ะที่รักจ๋า จะได้มีแรงเยอะๆไงล่ะจ๊ะเพราะว่าวันนี้เนี่ย เรามีเรื่องต้องทำกันทั้งวันทั้งคืนไปเลยจ้ะที่รักจ๋าฮะ เอ้ยเอ้ย นี่แก
ไอ้บ้าไอ้โรคจิต คุณ ไม่เป็นไรแล้วนะ แล้วนี่ มันทำอะไรคุณอะคุณพอจะเล่าให้พวกฉันฟังได้ไหม
ใช่ใช่
ได้ค่ะ อุ๊ย น่ารักจังเลยอ่ะตัวนั้น ต้องชื่อทูทูแน่เลยส่วนตัวนี้ต้องชื่อมูมูแน่เลยอ่ะ น่ารักจัง
มาทำอะไรแถวนี้เหรอจ๊ะคนสวยมีอะไรให้พี่ช่วยเปล่า
พอดีว่า ฉันมาเที่ยวแถวเนี้ยค่ะฉันก็เลยมาถ่ายรูปน้องแกะ
โอ้ แกะบ้านพี่เองละจ้ะ อยากเข้าไปเล่นใกล้ๆไหม
อยากค่ะฉันอยากไปเล่นกับน้องแกะด้วย
เชิญเลยจ้ะ
อะไรเนี่ย ทำอะไรอ่ะ ช่วยด้วยทำอะไรเนี่ยใครก็ได้ช่วยด้วย
ไอ้
ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ช่วยด้วย
ไอ้เงี้ย วางดิวะ นี่แกโดนดีแน่ ถ้าเป็นเด็กดีเนี่ย พี่ดูแลอย่างดีทนุถนอมเลยนะจ๊ะ เข้าใจไหม อืม เป็นเด็กดีอย่างนี้สิจ๊ะพี่ชอบ ไปขึ้น
ฉันก็แค่อยากมาเที่ยวแถวๆนี้คนเดียว คิดว่ามันจะปลอดภัย ไม่คิดเลยค่ะ ว่าฉันจะต้องมาเจออะไรแบบนี้
ดีแล้วคุณ ที่คุณไม่เป็นอะไรเนี่ย การเที่ยวคนเดียวมันดีนะคุณ เดี๋ยวนี้ ใครๆก็ไปเที่ยวกัน แต่ว่า คุณนั่นแหละอย่าไว้ใจใครง่ายๆ คุณอาจจะไม่โชคดีเหมือนครั้งนี้ก็ได้นะ
ใช่ค่ะ คนเราเนี่ยรู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ ยิ่งเราเป็นผู้หญิงเนี่ยยิ่งต้องระวังตัวมากขึ้นหลายเท่าค่ะ
ค่ะ ฉันเข็ดแล้วล่ะค่ะ
ฮานี่บักเลี้ยวบักสันดานมา โอ้ย พวกคุณเป็นหยังหลายปะครับ ผมต้องขอโทษแทนลูกบ้านผมอีหลีด้วยครับที่มันเมาแล้วมันก็ไปเฮ็ดเรื่องซัวๆแบบนี้
โอ้ย ผู้ใหญ่ทำไมถึงเพิ่งมาเนี่ยผมแจ้งมาตั้งนานแล้วนะ
ผมขอโทษอีหลีครับงานผมหลายหลาย
โอ้ย ปวดหัวจังวะ
โอ้ยนี่มึงสิหนีไปไส มึงหูบ่มึงเฮ็ดให้หมู่บ้านเขาเสียชื่อเสียงขนาดไหนมื้อนี้นะกูสิจับมึงส่งตำรวจนี่
ผู้ใหญ่ครับผมขอโทษครับอย่าอย่าจับผมส่งตำรวจเลยผู้ใหญ่ขอโทษผู้ใหญ่ครับ
เฮ้ย
คนที่แกควรขอโทษเนี่ยคือผู้หญิงคนนี้มากกว่ามั้งเขาจะต้องจำฝังใจไปอีกนานแค่ไหนกับเหตุการณ์เลวร้ายที่แกทำกับเขา
นี่ ที่แกทำเนี่ยแกรู้ไหมถ้าข่าวมันออกไปว่ามีคนแบบนั้นในหมู่บ้านนี้นักท่องเที่ยวที่ไหนเขาจะกล้ามาวะแทนที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีทำตัวดีๆให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะ จับส่งตำรวจให้เข็ดดีไหมผู้ใหญ่ครับ พาตัวไปส่งตำรวจเลยครับ
ผมขอโทษนะครับคือผมไม่ตั้งใจครับคือผมเมาครับคือผมไม่ตั้งใจจริงครับผมขอโทษผมขอโทษ
ทำร้ายคนอื่น แล้วใช้คำว่าไม่ได้ตั้งใจมันลบล้างกันเหรอ ชั่ว เห็นแก่ตัว คิดว่าพูดคำขอโทษให้ตัวเองรู้สึกดีก็พอแล้วงั้นสิ แล้วฉันน่ะ ฉันจะลบล้างไอ้เรื่องพวกนี้ออกไปจากใจฉันยังไง เผลอๆฉันอาจจะไม่กล้าไปไหนมาไหนคนเดียวเลยด้วยซ้ำ
ผมขอโทษนะครับ ผมยอมรับผิดแล้วครับคือผมมันชั่ว ผมมันเลวที่คุณบอกจริงครับผมขอโทษ
นี่ ถ้าสำนึกผิดแล้วก็ช่วยไปสำนึกต่อในคุกเถอะ ผู้ใหญ่ครับพาตัวไปได้เลยครับ
ผมขอโทษอีหลีนะครับ ไปมึงมื้อนี้ละกูสิจับมึงเข้าคุกให้ได้ไปลุกขึ้น ไปออกไป อี
ปลอดภัยแล้วนะคะ
ค่ะ ฉันต้องขอบคุณพวกคุณมากๆเลยนะคะที่ช่วยฉันไว้อะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ครับ ชาลี แชปลินช่วยชีวิตไหม